เมื่อคนไข้ทราบว่าเป็นมะเร็งเต้านมคำถามต่อมาที่ผมได้รับประจำก็คือเป็นมะเร็งระยะเท่าไหร่แล้วคะคุณหมอ มะเร็งเต้านมเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด4ระยะครับระยะที่1ก็คือเป็นระยะที่ก้อนมะเร็งยังมีขนาดเล็กมากยังไม่มีการลุกลามไปต่อมน้ำเหลือง ส่วนระยะที่2ก็คือมีก้อนมะเร็งเนี่ยมีขนาดใหญ่มากขึ้นอาจจะใหญ่กว่า2เซนติเมตรขึ้นไปแล้วก็อาจจะเริ่มมีการลุกลามไปต่อมน้ำเหลืองครับระยะที่3มะเร็งเต้านมเนี่ยมีขนาดใหญ่ 2-5 เซนติเมตรหรือมากกว่า5เซนติเมตรขึ้นไปและก็มีการลุกลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้วครับส่วนระยะที่4ก็คือเป็นระยะที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือมีมะเร็งลามไปที่อวัยวะอื่นนอกเต้านมแล้ว อวัยวะที่ชอบไปก็คือปอดตับกระดูกครับ แต่สมัยนี้เนี่ยมีอีกระยะหนึ่งเพิ่มขึ้นมาครับก็คือระยะ0ครับเพราะว่าเทคโนโลยีของการตรวจเต้านมล้ำหน้าไปมากครับทำให้เราสามารถเห็นก้อนหรือหินปูนขนาดเล็กยังไม่เป็นก้อนเลยเนี่ยแล้วเราเจาะมาตรวจก็เจอว่าเป็นมะเร็งเต้านมที่ยังอยู่ในท่อน้ำนมอยู่ ระยะ0เนี่ยดียังไงดีตรงที่โอกาสรักษาหายขาด เกือบ 100% ครับการรักษาส่วนใหญ่ก็จะประกอบไปด้วยการผ่าตัดการให้เคมีบำบัดการฉายแสงการให้ยามุ่งเป้าและการให้ยาต้านฮอร์โมนครับซึ่งก็ต้องมาดูรายละเอียดของคนไข้แต่ละเคสว่าต้องได้การรับการรักษาแบบไหนก่อนครับ